อันนี้เป็นคิ้วเดิมของลูกค้านะครับ นี่คิ้วสดๆเลย ทำไมถึงอยากทำคิ้วอะครับเนี่ย
หนูเขียนคิ้วไม่เท่ากันแล้วก็เขียนคิ้วไม่สวยอะค่ะก็เลยอยากมาลอง
โอ้เขียนคิ้วไม่เก่งโอ้อยากมาลอง แล้วทำไมถึงอยากทำกับพี่แจ็คอะครับ
หนูเห็นรีวิวค่ะในรีวิวแล้วก็มีเพื่อนมาทำก่อนหน้านี้ด้วย
โอ้ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวละเดี๋ยวพี่แจ็คจะทำคิ้วให้สวยๆ เสริมโหงวเฮ้งด้วย แล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเขียนคิ้วนานๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดให้สวยๆ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> อย่าได้คิ้วสวยแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
จากคิ้วที่ไม่เป็นทรงตอนนี้มีทรงคิ้วสวยแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างจ๊ะตอนทำเจ็บไหมเอ่ย
ไม่ไม่เจ็บค่ะตอนแรกคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้
ใช่ไหม
คือแบบอันนี้มันแค่จี๊ดจี๊ด
แสบๆนิดเดียวเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าโดยรวมก็ไม่เจ็บค่ะ
ถือว่าโอเคเลยเนาะหนูเห็นผลงานร้านเลยหนูเห็นผลงานคิ้วตัวเองหรือยัง
ใช่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบมากคือ
ธรรมชาติดีเนาะ
ค่ะคือไม่เคยมีคิ้วสวยแบบเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวต่อไปเนี้ยชีวิตจะสบายแล้วรู้เปล่า ไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้วนานๆ เขียนคิ้วเองยากๆอีกต่อไปนะครับ นี่ใครที่อยากมีคิ้วสวยๆ เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ หลังทำเสร็จ อาจารย์แจ็คครับ เบอร์โทร 0898130080 มาจัดคิ้วลายเส้น 6 มิติเสริมโหงวเฮ้งสวยๆ แบบนี้กันนะจ๊ะ เดี๋ยวหลังจากลอกจะอ่อนกว่านี้นะจ๊ะ จะเป็นธรรมชาติกว่านี้ แล้วก็เพิ่งทำเสร็จก็จะมีบวมๆนิดหน่อย เดี๋ยวยุบบวมก็จะเล็กกว่านี้นิดนึง จะกำลังสวยเลย แต่โดยรวมชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ ที่ไว้ใจให้อาจารย์แจ็คทำสวยให้
ค่ะ